สวัสดีครับ สวัสดีกันอีกหนึ่งรีวิวนะครับ รีวิวในเดือนนี้นะฮะเราทำรีวิวในโปรโมชั่นของปืน blank gun ยี่ห้อโปรไปแล้วนะฮะณเวลานี้มีปืนเข้ามาเพิ่มเติมนะครับเพื่อนๆครับเป็นปืน blank firing gun หรือปืน blank gun นะครับปืนจำลองปืนที่ใช้ในการถ่ายทำภาพยนตร์ถ่ายทำละครนะครับแล้วก็แสดงหนังหลักๆจะเป็นอย่างนั้นนะฮะ แต่ณปัจจุบันนี้ในเมืองไทยนะครับปืน blank gun ถือว่าเป็นปืนที่ ถูกนำมาใช้เป็น ปืนโมเดลปืนต้นแบบหรือปืนที่ใช้สันทนาการนะครับปืนวันนี้ที่เราเอามา ทำรีวิววันนี้ก็จะเป็น ยี่ห้อ Eco นะครับ Eco Viper วันนี้ Eco Viper มาครบทุกขนาดครับเพื่อนๆครับมันก็จะเหมือนคลิปวิดีโอรีวิวสินค้าที่ผมทำมานะครับตลอดของปืนลูกโม่อยู่แล้วนะครับแต่วันนี้จะมีแค่ 2.5 นิ้วครับเพื่อนๆขอบอกก่อนนะจะมีแค่ 2.5 นิ้วครับเพื่อนๆที่ขาดสีเงินเงานะครับแล้วก็สีบรอนซ์เงิน ผมขอเริ่มที่2นิ้วตรงนี้นะครับ วันนี้เรามี2นิ้ว 2.5 นิ้ว 3 นิ้ว 4 นิ้วแล้วก็6นิ้วบอกได้เลยว่ามาครบนะครับมาครบทุกไซส์แล้วก็ครบเกือบทุกสียกเว้นเหมือนที่บอกเมื่อกี้นะครับยกเว้น 2.5 นิ้วที่มีไม่ครบ ปืนลูกโม่นะครับปืนลูกโม่ยี่ห้อ Eco ข้อดีของปืนลูกโม่ยี่ห้อ Eco ก็คือ ข้อดีนะครับที่โรงงานตุรกีนะครับเป็นผู้ผลิตนะ ตุรกีนี้เรานำเข้าอย่างถูกต้องนะฮะจากตุรกีข้อดีของปืนลูกโม่ตัวนี้ก็คือตัวโม่ตัวนี้นะครับตัวโม่ตัวนี้เป็นโม่เหล็กนะครับเขาใช้เหล็กเนื้อโลหะที่เป็นเนื้อเหล็กมาทำ โม่ให้นะครับแต่ว่าตัว body ปืนนะครับตัวโก่งไกตัวไกปืนพวกนี้ก็ยังเป็นวัสดุอลลอยหรืออลูมิเนียมอยู่นะครับ มีแค่นั้นนะฮะก็จะ ดีกว่าทุกยี่ห้อที่ผลิตปืนลูกโม่ Eco ของปืน blank firing gun นะครับผม ตัวนี้ โปรโมชั่นเดิมครับเพื่อนๆที่เราเคยขายอยู่ตอนแรกๆที่เข้ามานะฮะเมื่อประมาณ 2020 2021 เราขายกันอยู่ที่ 8,500 แถมลูกกล่องหนึ่งอันนี้อันเก่านะ 8,500 แถมลูกกล่องหนึ่งแล้ว หลายๆคนนะครับก็ซื้อไปสะสมกัน ผมก็ปีที่ผ่านมาเราก็จัดโปรโมชั่นในราคานะครับ 7,900 บาทนะจาก 8,500 เราลงเหลือ 7,900 แถมลูกกล่องหนึ่งแต่วันนี้เพื่อนๆฟังดีๆนะวันนี้นะเหมือนเดิมครับลูกบูกาตี้430 บาร์นะครับตัวนี้นะ1กล่องมี50นัดมูลค่าปกติเราขายกันอยู่ที่ 1,200 บาทนะครับแล้วก็ลดเหลือ 1,000 บาท ปกติ 1,200 อ่ะเหลือ 1,000 วันนี้ลูกโม่ตัวใดก็ได้ที่เห็นตรงนี้เพื่อนๆครับ เราลดอีกจาก 7,900 นะเพื่อนๆนะเราขอโปรโมชั่นเดือนนี้นะครับ จนถึงนะครับสิ้นเดือนหน้านะเฉพาะลูกโม่เอาจนกว่าสินค้าจะหมดเหลือ 7,500 บาท เพื่อนๆกำลังฟังไม่ผิดครับจาก 7,900 เราจะ จำหน่ายที่ 7,500 บาทแล้วแถมลูก1กล่อง1กล่องนะไม่ได้แถม10นัดนะครับเราแถมให้1กล่องเลยนะครับ เดือนนี้ถือว่าลดแรงๆสำหรับปืนลูกโม่ EKOL ตัวนี้เพื่อนๆครับ 7,500 บาทแถมลูก1กล่องแต่ ทางร้านขอค่าจัดส่งนะครับ100 บาททางเคอรี่นะครับเพราะว่าเราจะต้องนำสินค้าตัวนี้ออกใบกำกับภาษีพร้อมกับซื้อประกันให้คุณลูกค้านะครับสินค้าที่ร้านเรานะครับมีการนำเข้ามาอย่างถูกต้องเสียภาษีอย่างถูกต้องนะครับแล้วก็เราออกใบกำกับภาษีให้ลูกค้าทุกท่านที่นะครับซื้อปืนแบลงค์กันกับที่ร้านเรานะครับแล้วก็เราจะ นำใบกำกับภาษีตัวนี้ ไปแนบนะครับกับการส่งสินค้ากับ ทางบริษัทขนส่ง เคอรี่นะครับเพื่อซื้อวงเงินประกันสินค้าในการจัดส่งนะครับให้กับคุณลูกค้าด้วยในวงเงิน100 บาท กับรวมค่าขนส่งเรียบร้อยแล้วนะครับเพราะปกติแล้วค่าขนส่งก็ประมาณ นะฮะประมาณกล่องละประมาณ80 บาทถึง100นะครับแล้วก็ค่าประกันเนี่ย ในมูลค่าวงเงินเนี่ย 10,000 บาทเนี่ยเราก็จะซื้อกันอยู่ที่ประมาณ50 บาท นะครับก็แลกกับเงิน 10,000 ก็คือค่าขนส่งมัน100 กว่าบาทอยู่แล้วแต่เราขอแค่100เดียวก็จะกลายเป็นเพื่อนๆชำระที่ 7,600 บาทแถมลูก1กล่องนะครับฟังไม่ผิดเลยนะฮะ ตัวนี้ ที่เห็นอยู่คือตัวอย่าง ของปืนขนาด2นิ้วเรามาไล่สีกันนะครับเพื่อนๆครับ ผมจะเอามาวางอย่างนี้ดีกว่าเนาะ เอาให้เห็นกันไปเลยว่ามันมีกี่สีเพื่อนๆวางแบบนี้เพื่อนๆอาจจะงงแต่ตอนนี้ผมจะแยกออกมาอันนี้คือขนาด2นิ้วที่เราจะจัดโปรกันวันนี้นะครับ ทั้งหมดคือ2นิ้ว ครบทุกสี นะครับครบทุกสีตรงนี้นะ อันนี้คือขนาด2นิ้วก็จะมีสี ที่เราเห็นสีเงินเงา นะครับสีเงินเงา2นิ้ว สีบรอนเงินอันนี้บอลเทาครับเขาเรียกว่าสีไททันบอลเทานะ แล้วก็อันนี้สีบรอนเงินนะครับหรือว่าสีไวท์ ตัวนี้จะเป็นสี ดำนะครับสี black แล้วก็ตัวสีบรอนทองหรือสีซาติน สรุปทั้งหมดมี5สีแล้วก็ลูก1กล่องเพื่อนๆชอบสีไหนเพื่อนๆชอบสีไหนก็แคปหน้าจอนะครับ วิธีการก็คือเพื่อนก็แคปหน้าจอแล้วก็วงไว้ก็แล้วกันนะครับอาจจะทำเป็นวงกลมสีแดงมาสีวงมาให้เราอย่างนี้ก็ได้นะครับแล้วก็ ส่งรูปเข้ามาบอกเอาสีนี้ นะครับวิธีการสั่งซื้อครับเพื่อนๆครับไม่ยากเลยครับแตะตรงชื่อคลิปวิดีโอนี้มันจะมีลิงก์ QR code ปรากฏอยู่นะครับง่ายๆเลยก็เข้าไปที่ คลิปวิดีโอในช่องของเรานะครับ M4 BB การลำปางแล้วแตะตรงชื่อคลิปวิดีโอครับเพื่อนๆมันจะมีลิงก์ QR code ปรากฏขึ้นเพื่อนๆสนใจก็สามารถกดลิงก์เข้ามาแล้วแอดไลน์เข้ามาให้เรานะครับแอดไลน์เข้ามาส่งรูปมาให้เราแล้วก็วงมาว่าเอาสีไหนแล้วก็ถ้าเกิดใครถนัดทาง Facebook ก็แตะตรงชื่อคลิปวิดีโอจะมีลิงก์ของ Facebook อยู่ Facebook ของที่ร้านก็จะมีเพจของสาขาลำปางแล้วก็เชียงใหม่นะครับเพจที่ร้าน เพจที่ร้านชื่อว่าห้างหุ้นส่วน M4 BB กันลำปางนะครับห้างหุ้นส่วน M4 BB กันลำปางและห้างหุ้นส่วน M4 BB กันลำปางสาขาเชียงใหม่นะครับเชียงใหม่เรามีร้านอยู่ที่สนามกีฬาเทศบาลนะครับนครเชียงใหม่ในสนามยิงปืนเลยนะครับร้านก็จะ ขายของเกี่ยวกับ BB กันแล้วก็ blank gun นะแล้วก็มีสนาม IPSC Airsoft BB กันให้เล่นกันทุกๆวันเสาร์ที่เราลงคลิปใน Channel YouTube นี้นะครับก็ฝากเข้าไปกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับอันนี้2นิ้วจบไปแล้วนะแล้วก็ ต่อไปจะเป็นขนาดนะครับ ขนาด2นิ้ว2นิ้วเนี่ยเพื่อนๆดูด้ามดีๆนะด้ามเขาจะเป็นด้ามเล็กนี่นะครับด้ามเล็กโลโก้จะเป็นโลโก้สมิธปั๊มสมิธหมดเลยนะครับตัวหนังสือใช่หมดนะโลโก้สมิธ357 S&W Magnum นะครับคือปืนทุกอย่าง ได้รับ การยิงเลเซอร์มาอย่างสวยงามนะครับ ถูกต้องหมด ต่อไปขอเป็น3นิ้วก่อนแล้วก็เดี๋ยวจะไปดูที่ 2.5 นิ้ว3นิ้วจะเป็นสีดำ นะครับแล้วก็สีไททันสีดำสีไททันบรอนเทานะฮะบรอนเทา แล้วก็สีบรอนเงินนะครับบรอนเงิน สีบรอนทองนะสองสีที่ต่างกันนะครับดูดีๆอันนี้จะออกสีทองทองอันนี้ออกสีบรอนเงินออกขาวนะฮะแล้วก็ตัวสุดท้ายของ3นิ้ว3นิ้วสมิธนะครับ เอ็นเวสสันสีเงินเงาสีเงินเงาสีบรอนทองนะครับสีบรอนเงิน สีบรอนเทาแล้วก็สีดำ3นิ้วก็จะ ด้าม เพื่อนๆเห็นไหมฮะด้ามก็จะเท่ากับ2นิ้ว ทุกอย่างหน้าตาเหมือนกันหมดหน้าตาเหมือนกันหมดนะตัวนี้นะต่างกันแค่ ตรงนี้ ลำกล้องของ3นิ้วเนี่ยก็จะยาวขึ้นมากว่า2นิ้วนิดนึง เหมือนกันทุกอย่างเลยนะครับโปรโมชั่นเดียวกันด้วย 7,500 บาทแถมลูก1กล่องวันนี้นะครับขอค่าส่งเคอรี่100ชำระที่ 7,600 บาท วิธีการสั่งซื้อครับเพื่อนๆครับ บอกไปแล้วนะแต่ต้องชื่อคลิปวิดีโอนะแต่วิธีการสั่งซื้อที่แท้จริงจะมีอีกหนึ่งขั้นตอนก็คือ จะต้องขออนุญาตนะครับให้ทางผู้ซื้อส่งเอกสารนะครับกำกับบัตรประชาชนให้กับทางร้านด้วยวิธีการก็ถ่ายรูปบัตรประชาชนแล้วก็เซ็นกำกับ ส่งถ่ายรูปส่งมาให้เรานะครับหรือ จะส่งเอกสารมาก็ได้นะครับเราก็จะทางร้านก็จะมีเอกสารกำกับสินค้าในการซื้อให้เป็นแบบนี้นะครับเป็นฟอนต์แบบเขาเรียกว่าเป็นรูปแบบของที่ร้านก็จะมี โลโก้ของที่ร้านนะครับก็จะมีตรงนี้ก็จะมีชื่อลูกค้าวันเดือนปีที่ซื้อนะครับเลขบัตรประชาชนหมายเลขปืนนะครับหมายเลขปืนก็จะมีตรงนี้นะครับ ตัวปืนนะครับเขาจะมีหมายเลขอยู่ที่ตัวโม่เลยนะครับแล้วก็จะมีตรงที่ตรงนี้ตรงเฟรมปืนนะครับจะเป็นรหัส serial สินค้าที่นำเข้ามานะครับแล้วก็ทางกรมการปกครองก็ออกใบอนุญาตแล้วก็ทำการเสียภาษีมาอย่างถูกต้องนะครับหมายเลขตัวนี้ก็เป็นหมายเลข serial ที่มีการนำเข้ามาอย่างถูกต้องนะครับแล้วก็เราก็จะกรอกเอกสารตรงนี้ลงยังลูกค้านะครับก็ซื้อโปรโมชั่นไหนไป แล้วก็มีคำเตือนนะครับ ปืน blank gun คือปืนอะไร แล้วก็มีคำเตือนบอก ทีนี้ก็จะมีเอกสาร ตัวนี้ก็จะเอกสารสำคัญนะครับ เอกสารตัวนี้เป็นเอกสารป.5 ฉบับนี้ใช้เพื่อการรับรองสินค้า เฉพาะห้างลูกค้านะ เฉพาะลูกค้าห้างหุ้นส่วน M4 BB กันลำปางเท่านั้น ก็ความหมายก็คือคนที่ซื้อปืนกับเราเท่านั้นนะครับ เราถึงจะมีเอกสาร ใบกำกับภาษีตัวนี้ส่งไปให้ด้วยนะครับ เพื่อความสบายใจว่าสินค้าตัวนี้ไม่ใช่สินค้าละเมิดนะครับ ไม่ได้สินค้าที่ ลักลอบนำเข้านะครับพวกนี้เราเสียภาษีมาอย่างถูกต้องนะครับ เดี๋ยวนี้คือที่เราต้องพูดเพราะว่ามีคนถามเกี่ยวกับข้อกฎหมายปืน blank gun ค่อนข้างเยอะนะครับ ลองหาดูใน channel YouTube ของ ทนายปวีก็ได้นะครับ หรือว่าคู่หูทนายป่วนก็ได้นะครับ ก็นักกฎหมายเขาจะมาพูดเรื่องข้อกฎหมายเกี่ยวกับปืน blank gun นะครับ อันนี้ก็จะชัดเจนลองไปดูผู้รู้เกี่ยวกับกฎหมายมาตอบคำถามเกี่ยวกับปืน blank gun นะ ถ้าผมพูดข้อกฎหมายเยอะคนก็จะหาว่าผมอยากขายของ แต่ถ้าเกิด ไปศึกษาก่อนที่จะมีการซื้อไปเล่นเนี่ยก็ไปดูได้ในช่อง YouTube นะครับ พิมพ์เข้าไปเลยว่าปืน blank gun ผิดหรือไม่ก็ได้นะครับ ก็จะ มีคนมาอธิบายให้ฟังนะครับ เป็นนักกฎหมายเนาะโอเคนะครับ ก็อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์ให้พวก พี่ๆเขาด้วยนะฮะเขาทำคลิปให้ขอบคุณพี่ๆทนายด้วยนะที่มาทำคลิปให้อันนี้ก็คือ3นิ้วฝั่งนี้อย่างที่บอกก็มีโลโก้ มีตัวหนังสือ อีกอย่างหนึ่งที่ปืน blank gun เขาโรงงานเขาก็จะมีโลโก้คำว่านี่นะครับ 9 PAK มาให้ด้วยนะ อันนี้อาจจะเดี๋ยวผมขออนุญาตเช็ดก่อนมันเป็นน้ำมันนะฮะ 9 PAK นี่ความหมายก็คือเป็นปืน blank gun นะ blank firing gun แต่ว่าไอ้โลโก้ที่เขายิงลายมาพวกนี้ถูกต้องหมดนะครับเหมือนกับว่าโลโก้พวกนี้ ทำมาเหมือนกับปืนจริงหมด แต่ก็จะมีหลาย ๆ จุดที่เขาปั๊มโลโก้ของยี่ห้อเขาเข้ามานะครับ ถ้าไม่สังเกตก็อาจจะมองไม่รู้เลยว่าคือปืน blank gun แต่ถ้ามองง่ายสุดนะปืน blank gun เพื่อนๆครับ แค่มองตรงเนี้ย ในลำกล้องก็รู้ละเพราะว่าปืนลำกล้องปืน blank gun เนี่ยมันจะไม่มีเห็นไหมครับ มันจะไม่มี เกลียวลำกล้อง หรือว่าลำกล้องที่เป็นลำกล้องแบบโล่งๆที่สามารถส่งหัวกระสุนออกมาได้ปืน blank gun เนี่ยมันจะมีเหล็กก้านแบบนี้นะครับ ใส่ไว้อยู่ เพื่อป้องกันการเอาไปดัดแปลงและเพื่อป้องกัน สิ่งที่อาจจะ คือตัวเนี้ย มันป้องไอเหล็กที่อยู่ในลำกล้องนะ อาจจะป้องกันช่วยอีกอย่างนึงคือช่วยป้องกันไอจุกสีเขียวนี่หลุดออกมา แต่โดยทั่วไปยิงแล้วก็จะไม่หลุดครับเพื่อนๆครับเดี๋ยวผมยิงให้ดู คือปืน blank gun เนี่ยเพื่อนๆครับลูกกระสุนปืน blank gun เนี่ยมันเป็นลูกกระสุนที่ใช้ ในการ ใช้เรียกว่าใช้กับปืน blank gun นะดินที่อยู่ข้างในเนี่ยก็จะเป็นดินประเภทดินพุระเบิดนะครับพวกนี้นะมันก็จะไม่ใช่ดินที่มาทำมาจากลูกปืนจริง นะครับและไอหัวเขียวๆเนี่ยมันก็ไม่ใช่หัวกระสุน มันจะเป็นเพียงจุกพลาสติกเท่านั้นที่ป้องกัน ดินปืนที่อยู่ข้างในหลุดออกมานะครับแล้วก็บางทีในลำกล้องของปืน blank gun เนี่ยเขาทำเหล็กถักหรือว่าเหล็กตะข่ายถักไว้เพื่อป้องกันไอ้ตัวเนี้ยอาจจะหลุดรอดออกมา เขาถึงมีคำเตือนว่าห้ามยิงใส่กันต่ำกว่า1เมตร อันนี้คือข้อมูลจากทางโรงงานนะครับ ห้ามยิงใส่กันต่ำกว่า1เมตรนะ แล้วยิงเป็นยังไง ยิงเป็นยังไง test กันนิดนึงได้ไหม test กันนิดนึงนะ จับตัวนี้ขึ้นมา ตัวปืนเนี่ย จะวิธีการเล่นนะ จะใส่เข้าไปได้6นัด ใส่เข้าไปได้6นัดครับเพื่อนๆครับ ตัวนี้นะ ก็จะเหมือนกับปืนจริงทุกอย่าง เพื่อนๆมองเข้ามาที่ในนี้นะ เห็นไหมครับ มันจะมี ตัวเนี้ยมันจะมีเขาเรียกว่าระดับที่มันต่างกัน ก็คือเวลาเราใส่ปุ๊บเนี่ย หัวเขียวๆเนี่ยมันจะถูกดูที่บ่านะครับ ถูกบังคับไปอยู่ที่บ่าของตัวโม่นะครับเราก็จะมองเห็นแบบนี้ และไอ้รูที่ ตรงนี้นะครับ รูที่หน้าโม่เนี่ยมันก็จะเล็ก เล็กกว่ารูเข้า ก็คือตัวบ่าของลูกโม่เนี่ยที่ผมไม่เห็นเนี่ย เวลาเราใส่เข้ามาเนี่ย มันก็จะรับกับตัวปลอกของลูกพอดี ประมาณนี้เราก็จะมองเห็นอยู่ ค่อนข้างปลอดภัยนะครับ ยี่ห้อนี้เขาทำมาค่อนข้าง safe มาก เดี๋ยวเรา test สัก6นัดนะ ผม test ให้สัก6นัดลองดูกันว่าปืน blank gun คืออะไรนะครับมา เดี๋ยวจะมี flash blank หรือประกายไฟออกทางปากกระบอกเขาเรียกว่าปืนตัว firing gun นะครับ ทดสอบปืนลูกโม่6นัดนะครับ สามารถยิงแบบซิงเกิลก็ได้นะครับ หรือ double ก็ได้ เดี๋ยวนะฮะ โอเค หมดละ เนี่ยครับ ก็คือเวลายิงเสร็จปุ๊บก็ จะคล้ายคลึงกับปืนที่เป็นของจริงนะ แต่ว่าไม่ใช่ของจริงนะครับ ตัวนี้จะคล้ายคลึง เขาว่าหลักการทำงานจะเหมือนกัน แต่สิ่งที่ เห็นก็จะมีแค่ประกายไฟที่ออกปากกระบอก หรือว่าเขาเรียกว่า flash blank นะครับ ตัว เขียวๆที่ผมบอกเมื่อกี้เห็นไหมครับ ก็ยังอยู่ที่ ตัวปลอกกระสุนครบ ก็จะเห็นแค่เขาเปิดออกมาครับเขาเปิดออกมา ตัวโม่ก็ปกติครับเนี่ย ปืนนะครับ ปกติทุกอย่างปืนก็ยิงได้ ซิงเกิลนะครับง้างนกยิงก็ได้ หรือจะยิงแบบเหนี่ยวไก double ทำได้ทั้งสองแบบ ลูกที่ยิงเสร็จก็เป็นแบบนี้นะครับ หัวก็ถูกเปิดออก ซึ่งก็ไม่มีอะไรหลุดรอดออกไปอันนี้ ยิงไปแล้ว อันนี้ยังไม่ได้ยิง นะครับ ชัดเจนนะครับ ปืน blank gun ก็คือปืน blank นะครับ ปืน blank gun ก็คือปืน blank ปืนจำลอง หลักๆเลยของปืน blank gun ที่ มีบทบาทณปัจจุบันนี้ลูกโม่นะเฉพาะปืนลูกโม่เนี่ย ผมเห็นเขาเอาไปใช้ปล่อยตัวนักกีฬาครับ นักกีฬาวิ่งนะปัจจุบันนี้นะครับว่ายน้ำอย่างนี้นะครับ ใช้ในการสันทนาการใช้ในการปล่อยตัวนักกีฬาอย่างเงี้ยครับ หลักๆเลย ใน Channel เราเนี่ยเรามีคลิปวิดีโอที่เจ้าหน้าที่ตำรวจใช้ฝึกซ้อมรบใช้เข้าชิงตัวประกันนะครับลองไปดูได้นะครับผมเคยอัพรีวิวไว้อยู่นะครับแล้วก็ใช้กับหน่วยงานราชการ ในหลายๆหน่วยนะครับในหลายๆหน่วยนี่ก็คือขนาด3นิ้วเราไปกันต่อตอนนี้เรารู้แล้วว่ามี2นิ้ว3นิ้วเดี๋ยวเพื่อนๆครับมันมี 2.5 นิ้วนะผมจะไล่ไปให้จบเลยนะครับไล่ไปให้จบเลยเพราะว่า เรารีวิว ให้ชมด้วยและรีวิวให้ความรู้ด้วยแล้วก็ทดสอบให้ด้วยอันนี้คือ3นิ้ว2นิ้วจะอยู่ตรงนี้ นะครับ เดี๋ยวเราจะมันมีแค่3สีครับเพื่อนๆสิ่งที่เห็นอยู่ก็คือเราจะเห็นแค่3สีเราจะขาดสีเงินเงา แล้วก็สีบรอนซ์เงินเดี๋ยวเรามาดู3สีที่เรามี คือปืนแบงก์กันตัวนี้ในราคาที่เราจัดโปร 7,500 บาทแถมลูก1กล่อง นะครับแล้วก็แถม มันมีกล่องให้ด้วยไม่ใช่ว่าแถมแหละก็คือกล่องพลาสติกลืมพูดไปว่ามันมีกล่องพลาสติกแบบนี้มาให้ นะทุกขนาดนะครับยกเว้น6นิ้วจะเป็นกล่องกระดาษนะครับอันนี้ก็คือจะมีกล่องให้ แล้วก็มีปืนให้ใน แล้วก็มีลูกปืนให้อีก1กล่อง1กล่อง ตัวนี้เป็นขนาด 2.5 นิ้ว 2.5 นิ้วด้ามมันก็จะอ้วนๆนิดนึงนะครับเพื่อนๆครับก็จะใหญ่ขึ้นมานิดนึงแต่โลโก้พวกพิมพ์ลายพวกนี้ยังเหมือนเดิมนะครับอันนี้สีบรอนซ์ทอง สีบรอนซ์ทองมาเพิ่มแล้วแล้วก็สีดำ 2.5 นิ้วนะครับสีดำ Smith and Wesson แล้วก็สีไททัน มี3สีนะครับมีแค่3สีแถมลูก1กล่องเพื่อนๆท่านใดที่ชมรีวิวนี้แล้วชอบแต่ตรงชื่อคลิปวิดีโอนี้จะมีลิงก์ QR code ปรากฏขึ้นนะครับ add เฟซ add ไลน์แคปหน้าจอแล้ววงมาว่าชอบสีไหน ลูกปืนเราก็มีเยอะแยะนะครับเอามา support ต่อไป จะเป็น เมื่อกี้2นิ้วแล้วก็ ตัว2.2นิ้ว3นิ้วแล้วก็ 2.5 ใช่ไหมตัว 2.5 เนี่ยด้ามเขาก็จะใหญ่กว่า3นิ้วนิดนึงครับเพื่อนๆครับลองดู อันนี้เป็นพลาสติกลายไม้นะครับเป็นพลาสติกลายไม้ไม่ใช่ไม้แท้นะอันนี้ก็เป็นด้ามพลาสติกเลย แต่โลโก้หมุดทองสมิธเนี่ยมีเหมือนกัน อันนี้ตัว 2.5 2 นิ้วก่อน2นิ้วเป็นอย่างนี้นะครับ2นิ้ว แล้วก็ 2.5 แล้วก็ตัว3นิ้ว2นิ้วกับ3นิ้วจะด้ามเท่ากันแต่ถ้าเป็น 2.5 ด้ามจะ เขาเรียกว่าอ้วนๆนิดนึงนะครับต่อไปมันจะเป็นตัว4นิ้ว 4.5 นิ้วเพื่อนๆ4.5 นิ้วมาแล้ว 4.5 นิ้วเนี่ย ก็จะถ้าดูดีๆนะก็จะด้ามเท่ากันกับตัว 2.5 นิ้วครับ ด้ามโม่ทุกอย่างเท่ากันหมดทีนี้ 4.5 นิ้วก็จะมีลำกล้องบวกเพิ่มขึ้นมาเห็นไหมครับบวกเพิ่มลำกล้องขึ้นมาความยาวนะความยาวบวกความยาวลำกล้องเพิ่มขึ้นมา และถ้าเป็น 4.5 นิ้วเพื่อนๆครับครบทุกสี เดี๋ยวผมเอาเรียงให้ครบทุกสีเลย นะครับ นี่เลย ตึ๊บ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  4.5 นิ้วครบทุกสีเลยนะครับ พื้นที่จำกัดขออภัยนิดนึงนี่ครับ ทีนี้สนุกละชอบสีไหนก็อย่างที่บอกครับแคปหน้าจอได้เลย 4.5 นิ้วก็จะมี ลำกล้องที่เพิ่มขึ้นมาทีนี้มันก็จะมีตัวนะครับ ตัว ชุดระบายความร้อนที่อยู่บนลำกล้องตรงนี้นะครับที่เป็นร่องๆเนี่ย ยาวเลย4จุด แต่เขาก็จะเดี๋ยวนะอันนี้6นิ้วนะผมหยิบมาผิด ก็ว่ามันยาวกว่าปกติอันนี้จะมี4ขีด1 2 3 4ตัวนี้อยู่นี่ครับ สีบอลเงินอยู่นี่ นะ อันนี้ 4.5 นิ้วเพื่อนๆแล้วก็มี6นิ้วนะ6นิ้วนี่ตัวสุดท้ายเลย อาจจะดูยาวนิดนึงนะ 4.5 นิ้วก็ออกแนวสะสม เสียงดังแค่ไหนเสียงปืนตัวนี้ใช้ลูก 9 PAK นะครับใช้ลูกขนาด 9 PAK ใช้ลูกแบบเดียวกันหมดดังเท่ากับ 9 มม.นะครับโดยเฉลี่ยแล้วเสียงดังเท่ากับปืน 9 มม. 4.5 นิ้วเขาก็จะพิมพ์ตรงนี้เลย EKOL Viper 4.5 นิ้ว โลโก้ก็จะเป็นโลโก้สมิธเหมือนเดิมหมุดทอง ฝั่งนี้เช่นเดียวกันครับ357 Magnum โลโก้ Made in USA นี่ครับเขาก็ทำมาสวยเลย 4.5 นิ้ว 4.5 นิ้วนี้ขาดสีก่อนหน้านั้นขาดสีเงินเงานะครับ ตอนนี้ 4.5 นิ้วขาดสีเงินเงากับสีบรอนซ์เงินเนี่ยมาตอนนี้มาครบทุกสีเลยนะครับโปรโมชั่น ในเดือนนี้นะครับจนกว่าสินค้าจะหมดน่าจะถึงเดือนหน้าเลยนะตัวนี้นะ อันนี้คือ 4.5 นิ้ว เราเทียบกับ 2.5 นิ้วให้ดูนิดนึงนะครับนี้นะ เห็นไหมสีดำด้วยกันเนี่ย เหมือนกันนะด้ามเดิมไกลเท่ากันหมดนะครับทีนี้อันนี้ลำกล้องยาวขึ้นอ่ะเดี๋ยวเรามาดู6นิ้วนะ เมื่อกี้ก็คือ6นิ้วเรามาวางเทียบนี่ครับ สีบรอนซ์เงิน6นิ้วปั๊บมับเข้าให้นี่ ด้ามเท่ากันโม่เท่ากันไกเท่ากันถ้า6นิ้ว ลำกล้องก็จะยาวออกไปอีก2นิ้วนี้นะครับนี่เห็นไหม แบบนี้ อ่ะต่อไป เป็น6นิ้วแล้วล่ะครับ6นิ้ว ครบทุกสีครับ6นิ้วนี้บอกก่อนเลยนะครับว่า6นิ้วเนี่ย มันปีไหนหนึ่งปีไหนปีหนึ่งเนี่ยทางดีลเลอร์ผู้นำเข้าเขาจะเอาเข้ามาครบทุกสี ก็คือมันเป็นตัวอะไรมันเป็นตัวรุ่นที่ขายช้านะครับเขาบอกว่าขายช้าเขาก็เลย ปีไหนเขาก็จะเอาเข้ามาครบทุกขนาด ครบทุกสีอย่างเงี้ยนะครับ6นิ้วก็เท่ดีนะฮะ Walking Dead ไปเลย สีบรอนซ์เทา นะครับสีไททันนะครับแล้วก็ สีซาตินบรอนซ์ทอง สีบรอนซ์เงิน สีดำ แล้วก็สีเงินเงา ครับ อันนี้ครบทุกสีเลยโลโก้เหมือนกันหมดทุกอย่าง ด้ามเท่ากับ 2.5 นิ้วแล้วก็ 4.5 นิ้วนะครับ อ่ะ ปกติ 8,500 แถมลูกกล่องหนึ่งเหลือ 8,000 แถมลูกกล่องหนึ่งวันนี้นะย้ำอีกทีหนึ่งวันนี้ 7,500 แถมลูกหนึ่งกล่องขอค่าส่ง100 บาทนะครับ คุณลูกค้าท่านใดที่เป็นลูกค้าประจำของเราอยู่แล้วก็ เห็นโปรโมชั่นดีๆนี้ก็อย่าลืมทักพวกเราเข้ามานะครับ โอเคที่ร้านนะครับต้องบอกก่อนว่าใครที่เป็นลูกค้าประจำจะรู้ว่าเราไม่มีการชำระเงินแบบปลายทางนะครับเราจะเป็นโอนเข้ามาก่อนแล้วก็จัดส่งสินค้านะครับ สินค้าคุณภาพจากที่ร้านทุกกล่องนะเราก็มีการซื้อสินค้าประกันให้คุณลูกค้าด้วย นะครับ วันนี้นะอีกทีนะก่อนจบคลิปนี้ 7,500 บาทแถมลูกหนึ่งกล่องครับผม ทั้งหมดตรงนี้เลยที่เพื่อนๆเห็นเพื่อนๆชอบตัวไหนก็อย่างที่บอกครับ แคปหน้าจอแล้วส่งรูปเข้ามาครับเรายินดีให้บริการครับ ผู้ซื้อต้องอายุ 20 ปีบริบูรณ์ขึ้นไปนะครับส่งเอกสารบัตรประชาชนให้ทางร้านก่อนทางร้านออกเอกสารกำกับการซื้อให้นะครับแล้วก็ซื้อสินค้าประกันทางขนส่งให้ด้วยนะครับวันนี้โอเคขอบคุณท่านที่ติดตามชมกันจนจบคลิปวิดีโอนี้ครับ วันนี้ขอลาไปก่อนแล้วครับผมขอบคุณครับที่ติดตามกันสวัสดีครับ